เฌอเบ็ทพาเนี่ย
เฌอเบ็ท เฌอเบ็ททำอะไรผิด ไหนบอกแม่อูก่อน รู้ไหมเฌอเบ็ทรู้ไหมว่าทำอะไรผิด รู้ไหมคะ รู้ไหม รู้อะไรคะ ตอบ
หนู มามาบอกว่าให้รอเดี๋ยวหนูไม่รอ
ทำไมเฌอเบ็ทถึงไม่รอคะ
หนูต้องกลับไปเล่น
ต้องการไปกับพี่ออมเล็ตใช่ไหม
กับเรียนเด็ก
ตอนนี้พี่ออมเล็ตขึ้นไปยังคะ ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปเปิดแอร์รอใช่ไหม
ไม่ใช่
แล้วพี่ออมเล็ตทำอะไรคะ
ดูทีวี
แล้วออมเฌอเบ็ทคิดว่าออมเล็ตจะโดนตีไหม ถ้าพี่ออมเล็ตดูทีวีอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เมย์เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้ เพราะอะไร
เพราะว่ามาม่าทำ
เออ มาม่าไม่ให้ดู เข้าใจไหมคะ แล้วตอนนี้เฌอเบ็ทโดนทำโทษอะไร รู้หรือเปล่าคะ ถ้าเฌอเบ็ทเถียงพ่อแม่จะเป็นไงคะ บาปไหม เฌอเบ็ทเถียงมิตรได้ไหมที่โรงเรียนอะ มิตรตีไหม เออ แล้วทำไมเฌอเบ็ทยอมจะเถียงแม่อูอะ เพราะอะไรอะ ทำไมต้องเถียงแม่อูคะ ต่อไปจะเถียงอีกไหม
ไม่
แน่ใจนะ สัญญาไหม สัญญานะ อ่า สัญญาก่อน นั่งสมาธิ นั่งสมาธิห้านาทีนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปหาพี่ออมเล็ตกัน ถ้าพี่ออมเล็ตขึ้น ขึ้นไปแล้วพี่ออมเล็ตเปิดทีวีแม่อูจัดการพี่ออมเล็ตได้ไหม ได้ใช่ไหม ทำไมทำไม่ได้อ่ะ เป็นห่วงเขา เป็นห่วงเขาอีกใช่ไหม อ่านั่งสมาธิห้านาทีเดี๋ยวไปกัน เข้าใจไหมคะ ถ้าทำวะทำดีทำไวก็ให้ให้พอไว โอเคไหม กินข้าวยัง กินข้าวแล้ว กินข้าวยัง หรือว่ายังไม่ได้กิน พรุ่งนี้เฌอเบ็ทต้องไปไหนคะ ต้องรีบนอนไหมวันเนี้ย เฌอเบ็ทต้องรีบนอนไหมวันเนี้ย ตอบแม่อูก่อน ไม่ต้องรีบนอนหรอ รู้ไหมว่าพรุ่งนี้เป็นวันอะไร
ไม่รู้
พรุ่งนี้เป็นวัน เอ้า พรุ่งนี้เป็นวันจันทร์ รู้ไหมวันจันทร์น่ะ คือวันอะไร
ไม่รู้
วันจันทร์ก็คือวันที่ต้องไปเรียนสัปดาห์ เอ่อ วันแรกของสัปดาห์ไงเฌอเบ็ท รู้หรือเปล่า พรุ่งนี้ใส่ชุดอะไรรู้หรือเปล่า พรุ่งนี้ใส่ชุดอะไร
เดี๋ยวชนพอละ
อมน้ำลายเหรอ ไหนอ้าดิ อ้า แม่อูบอกให้อ้าค่ะ กลืนไปแล้ว ใช่ไหม
ไม่กิน
อมน้ำลายทำไม
จะอม
อ่ะนั่งสมาธิเร็ว เดี๋ยวแม่อูจะไปละ เดี๋ยวไปถามพ่อเอ็มน้องเฌอเบ็ทดื้ออย่างนี้ต้องทำไง โอเคไหม
ไม่เอา
ก็เฌอเบ็ทดื้อไง พี่ออมเล็ตก็ดื้อ แล้วเฌอเบ็ทนอนคนเดียวแม่อูไม่นอนแล้ววันเนี้ย แม่อูยังไม่ได้รีดผ้าเลย ทำไม ร้องไห้ทำไมลูก
บอกไม่ขึ้นมานอนกับหนูด้วยอ่ะ
ก็เฌอเบ็ทดื้อ ให้ป๊าป๊าไปนอนด้วยแทนได้ไหม ให้พ่อเอ็มไปนอนด้วยได้ไหม เดี๋ยวไปถาม
ก็ได้
ได้ไหม
ก็ได้
อึบก่อนเร็วอึบ เดี๋ยวไปเรียกพ่อเอ็มก่อนนะว่าพ่อเอ็มจะไปไหมไปไปดูตามพ่อเอ็มกัน
ไม่สั่งให้เลย
ไปเอาไปด้วยกันไง
ไม่สั่งให้เลย
ไปด้วยกัน
ไม่เอาไม่
โอเคไปด้วยกัน พ่อเอ็ม
ครับ
น้องเฌอเบ็ทจะต้องไปนอนแล้วไปเฝ้าน้องเฌอเบ็ทได้ไหม
ไม่ได้ครับ
พ่อเอ็มติดภารกิจเหรอ
ใช่
น้องเฌอเบ็ทดื้อเมื่อกี้ได้ยินเสียงแม่อุ้มไหม
ได้ยินนะไปร้องไห้อีกแล้ว
ต้องทำไงพ่อเอ็ม
เอานอนเลย
เอานอนเลยใช่ไหมเขายังไม่รู้เลยพรุ่งนี้ไปไหน
พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนวันนี้วันอาทิตย์
พรุ่งนี้อ่ะ
พรุ่งนี้วันจันทร์
เออเห็นไหม
ใช่พาเลยไปนอนเลย
เขาบอกให้พ่อเอ็มพาเขาไปนอนไหนได้ไหม
เดี๋ยวพ่อเอ็มค่อยไปค่อยเป็นจุบๆตอนเขาหลับแล้ว
โอเค
ครับ
กี้ไปไหนมา ไปทำอะไรมาทำไมหน้าเป็นแบบนี้
ทำคิ้ว
ทำไมคิ้วเป็นแบบนี้ออมเล็ต
ทำคิ้ว
<laughs> น่ากลัว
ทำให้น้องหัวละ
ใครให้ทำแบบนี้
ให้น้องหัวละ
ไหนขอดูดิ แม่อุ๊ตกใจดูหน้าออมเล็ตเงามากเลยอะ ทำไมออมเล็ตไปทำอะไรมา ออมเล็ตทาครีมหรือว่าใช้น้ำ
ทาหน้า
ใช้ครีมหรือว่าใช้น้ำ
ใช้ครีม
ครีมอะไรครีมตัวนั้นน่ะนะ
ครีมทาหน้า
ทาหน้ามันทาเยิ้มเกินไปออมเล็ต
เอ๊ะเอ๊ะไม่มันจุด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 
ดูคิ้วออมเล็ตนะ
แล้วมันมีเหลืออีกนิดนึงเราเดี๋ยวก็เลยทำคิ้ว
น่ากลัวออมเล็ต ออมเล็ตทำนี้ทุกวันแล้วแม่อุ๊ตกใจไม่ได้นะอย่าทำแบบนี้นะเอาไปให้ป๊าป๊าดูไหมให้ป๊าป๊าดู อย่าเสียงดังเฌอเบ็ทเพราะเอ็มใช้สมาธิอยู่
จับจับจับตัวจับ
เดี๋ยวให้พ่อเอ็มหันมาดูออมเล็ต
เฮ้ย คิ้วตั้งโด่เลย
ทำอะไรออมเล็ตเนี่ย
ทำคิ้วมาใหม่ค่ะ
ทำไมจริงแล้วพรุ่งนี้ทำอย่างนี้ไปโรงเรียนได้ไหม อ่ะไหนขอดูหน่อยขอดูใกล้ๆหน่อย ขอดูใกล้ๆหน่อยอยู่เฉยๆ เมื่อกี้ร้องไห้อยู่นะเมื่อกี้ร้องไห้อยู่นะคนเนี้ย ที่ร้องไห้อยู่นะ
ไอ้ที่หัวเราะแล้ว
เออเป็นอะไรเฌอเบ็ท เอาเอาใหญ่ละเอาใหญ่ละ
เดี๋ยวเราโดนช่วยด้วยนะ
ไม่ออมเล็ตมันเปียกไปนะเนี่ยระวังหน้าออมเล็ตสิวขึ้นนะ
แต่มันสวยสำหรับออมแหละ
ไม่เอาออมเล็ตจะทำแบบนี้มันเปลืองครีม
ใช่เอาเป็นใส่น้ำไปนิดนึง
ไปพาน้องขึ้นไปเดี๋ยวแม่อูตามไปนะคะ
เปิดทีวีไม่ได้เลย
ไม่เปิดค่ะนอนเลยค่ะ นอนเลย
เอามาบอกว่าได้อยู่ทีวียังไง
ไม่ให้ดูแล้วมันสายแล้ว
ไม่ได้ไม่จริงๆนะ
พ่อเอ็มโมโหแล้ว
เออเนี่ย
ไปขึ้นไปเลยค่ะทุกคนหมดเวลาแล้วออมเล็ต บ๊ายบาย ตอนนี้ก็ให้เขานอนหลับเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ตัวอะไรไม่รู้นอนก้นออก นอนดีๆลูกเฌอเบ็ท เฌอเบ็ทกับออมเล็ตนะคะ ก็นอนด้วยกันนะตอนนี้นะคะ แม่อุกับเฌอเบ็ทออมเล็ตนอนด้วยกันสามคนบนเตียงนี้นะคะ ส่วนพ่อเอ็มก็ไปนอนที่อื่นเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่อุก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง เฌอเบ็ทฟันนี่ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ